สวัสดีครับวันนี้มีมีดพับ GANZO นะครับของแท้นะครับผมซีรีส์7นะครับชื่อรุ่น G704 นะครับผม G704 สินค้าพร้อมซองผ้า สวยๆแบบนี้เลยครับผมตาแบนนะครับผม เล่มนี้ระบบ Axis Lock นะครับความยาวรวม8นิ้วนะครับเปิดง่ายนะครับกดปุ่มแล้วสะบัดนะครับผม สะบัดปุ๊บล็อกเลยนะครับพับกลับไม่ได้แน่นอนครับ เล่มนี้ความยาวรวม8นิ้วนะครับใบมีดยาว 3.5 นิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก 440C นะครับผม เคลือบผิวนะครับกันสนิมนะครับเคลือบผิวสี นี่ครับสีออกเทาๆนะครับผมสวยงามนะครับ ความยาวใบมีด 3.5 นิ้วความกว้างใบมีด 1.3 นิ้วนะครับสันหนา 4 มิลเลยนะครับผมตรงนี้เป็นหยักสวยงามนะครับ ปลาย slope นะครับน้ำหนักเบานะครับ134 กรัมเท่านั้นนะครับผม ด้ามจับ G10 นะครับผมสีเขียว เขียวขี้ม้านะครับเขียวเข้มๆนะครับผม น็อต fitting สีดำทุกจุดนะครับผมด้านหลังมีกิ๊บเหน็บกางเกงสีดำนะครับสามารถย้ายกิ๊บเหน็บมาไว้ด้านหน้าได้นะครับผม แกนกลางมีกระดูกงูหลายจุดเลยนะครับผมแข็งแรงแน่นอนครับด้ามจับแบบประกบนะครับผมแกนกลางเป็นเหล็กนะครับ สวยงามเกรดพรีเมียมของแท้นะครับผม ระบบ Axis Lock นะครับผมกดปุ่มแล้วพับกลับนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผม เวลาเปิดกดปุ่มแล้วสะบัดนะครับ เปิดง่ายนะครับเปิดไวนะครับผม flipper นะครับ ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้850 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมสินค้าแบรนด์แท้นะครับรับประกันจากทางร้าน1 ปีนะครับผม คมกริบแน่นอน ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม รับประกันให้เลยนะครับ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมกล่องพร้อมซองผ้าแบบนี้นะครับผม สินค้ารับประกัน1 ปีนะครับผมแบรนด์ GANZO นะครับรุ่น G704 แคปรูปหรือแจ้งชื่อรุ่นทักมาได้เลยครับ850 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทาง LINE ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ Facebook แมนมีดเดินป่านะครับทาง LINE @LINE @manhk นะครับผม พี่ๆสนใจเล่มไหน เลือกดูในช่องได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ 099-021-3034 นะครับผม สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้นะครับผมซีรีส์7นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจ มีของมาไม่เยอะนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่แบรนด์แท้นะครับผม ผมหารุ่นสวยๆมามีอีกเยอะนะครับ สวยแน่นอนนะครับผมถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับราคาเบาๆนะครับผม เป็น ซื้อมาจากร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับผมได้ราคาพิเศษนะครับ สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม850 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับแบรนด์แท้นะครับสินค้าพร้อมซองผ้านะครับ มีตัวล็อกให้อย่างดีนะครับผม มีโลโก้2ฝั่งนะครับผมของดีแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ